นี้จะพามาทำผัดกระเพราตับนะคะ ก็ตับหั่นเป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะคะ แล้วก็หอมแขกนิดหน่อยค่ะ พริกเราก็ใช้พริกหอมสีแดงนะคะ มันจะอร่อยค่ะ แล้วก็ใช้กระเทียม แล้วก็กระเพราเขียวกระเพราแดงนะคะ แล้วก็ใส่พริกกับกระเทียมลงไปโขลกก่อนเลย การที่เราใช้พริกสีแดงในการทำผัดกะเพรานะคะ มันจะมีกลิ่นที่หอม แล้วก็มีรสชาติออกหวานนิดๆของพริกด้วยค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนะคะ ตามด้วยพริกที่โขลกเสร็จแล้ว ผัดให้หอมเหลืองค่ะ ใส่หอมแดงไปผัดด้วยนะคะ นี่ใส่ตับลงไปผัดเลยค่ะ เราก็ได้ใส่น้ำล้างครกลงไปนะคะ เพราะว่าไฟค่อนข้างแรงนะคะ ใส่ซีอิ๊วหวานนิดหน่อยค่ะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อย ขาดไม่ได้เลยค่ะแม็กกี้ ถ้าใครชอบซอสฝาเขียวก็ใส่ซอสฝาเขียวนะคะ ผงชูรสใส่เยอะอร่อยเยอะค่ะ ใครชอบหวานใส่น้ำตาลเพิ่มได้นะคะ พอดีเราไม่ทานหวาน ใส่กระเพราของเราลงไปเลยค่ะ ผัดตับอย่าผัดนานนะคะ ผัดนานเดี๋ยวตับแข็ง ตับไม่ได้แข็งเพราะทานเหล้านะคะ แข็งเพราะผัดนานค่ะ ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ น่าทานไหมเอ่ย ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน